มีบทสวดมนต์ที่เรา สวดประจำ ตีแหละในช่างปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป โครงเรือนเราหักเสียแล้วหรือว่ายอดเรือนเราหักเสียแล้ว ความหมาย ในพระคาถานี้ก็ เปรียบได้ดัง ที่พระองค์ตรัสไว้ก่อนหน้าว่า ก่อนที่พระองค์จะพบ พบญาณ พระองค์ ท่องเที่ยวไป ในสังสารวัฏเป็นอเนกชาติ คือนับชาติไม่ถ้วน แต่บัดนี้พระองค์ค้นพบแล้วว่าการสร้างภพสร้างชาติเนี่ยมันเกิดจาก สิ่งใด เมื่อเราไม่ ไม่สร้าง สิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เกิดภพชาติภพชาติก็ไม่มี อันนี้เราก็ต้องมาดูว่า ภพชาติ ที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หรือว่าพูด ในภาษาที่เราเข้าใจก็คือ อารมณ์ของเรา จิตใจของเรานั้นนะที่เดี๋ยวเราก็มีความโลภมีความโกรธมีความหลง ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการที่ทำให้เกิด เป็นลีลาของชีวิต เกิด เป็นภพเป็นชาติ เป็นเรื่องเป็นราวทั้งหลาย ในสิ่งที่เป็นชีวิตในปัจจุบันของเรา เรื่องของภพชาติตัวนี้นะไม่ใช่อาตมาสร้างขึ้นมาเองว่า ภพชาติอันนี้มีต้องไปอ่านในหนังสือ ที่สมเด็จพระสังฆราชองค์ ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยท่านเขียนไว้เป็นสองใน ภพชาติในปัจจุบันก็มีภพชาติใน อนาคตก็มีอดีตก็มี การที่เรามาปฏิบัติ เราเข้าถึงหัวใจของการตัดภพชาติจริงๆ พอทำภพชาติของเราให้เป็นเทวดาก่อน ในขณะที่เราปฏิบัติศีลของเราก็พบครบถ้วน ในขณะที่เราปฏิบัติ เรากำลังบำเพ็ญบารมี บารมีที่เกิดขึ้น มีหลายอย่าง เรากำลัง มีความเพียร เรากำลังมีการ สงบจิตสงบใจ เรามี การบวช บวชใจของตัวเองที่เรียกว่า เนกขัมมะบารมี หลายสิ่งหลายอย่างที่เรากำลังทำอยู่ปัจจุบันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นการสะสมบารมี สะสมบารมีก็เป็นการที่เราต้องทำด้วยตัวของเราเอง มุ่งมั่น มีความเพียร มีความสงบ เมื่อเรา มีความสมบูรณ์ทางด้านบารมี จิตของเราก็ได้รับการยกขึ้นมา พระพุทธเจ้าก็ทรง บำเพ็ญบารมีมา มากมายนับไม่ถ้วน ทุกๆขณะจิตของพระองค์ พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า พระองค์อยู่กับ อานาปานสติ มาตั้งแต่ ทรงพระเยาว์ แล้วก็อยู่กับอานาปานสติมาตั้ง ตลอดชีวิตของพระองค์ก่อนที่พระองค์จะ ตรัสรู้ พระองค์ตรัส เรียกอดีตในปัจจุบันว่าโพธิสัตว์นะบำเพ็ญโพธิสัตว์ ในชาติ ของเจ้าชายสิทธัตถะ ก็เป็นโพธิสัตว์ พวกท่านทั้งหลายในปัจจุบันนี้ก็บำเพ็ญ บารมีเช่นเดียวกัน เป็นผู้แสวงหา การหลุดพ้นจากการครอบงำของมาร ทีนี้พอพูดถึงมารเราก็ต้องทำความเข้าใจว่า มารคืออะไร มารมีสองใน ปุคลาธิฐานกับธรรมาธิฐาน ปุคลาธิฐานเนี่ยที่เขากำลังสร้าง รูปเคารพอะไรต่างๆที่เขาเป็น เทพ เป็นเทวดา นะเป็นถือว่าเป็น เป็นปุคลาธิฐาน แต่ธรรมาธิฐานก็คือจิตใจของเราที่เรา สร้างตนเองให้เป็นเทวดา แต่ถ้าเรายังมีจิตใจที่ อิจฉา ริษยาความดีของคนอื่นหรือว่าปิดกั้น ไม่อยากให้คนอื่นได้ดีเนี่ย เราก็ถือว่าเราเป็น เป็นมารอย่างหนึ่ง มารที่เกิดขึ้นในจิตใจนี่มันร้าย เราเห็นชัดๆ ไม่ว่าจิตใจเราจะงอกงามในระดับหนึ่งแต่ ตัวที่จะมาขัดขวางความ ดีงามต่อพัฒนาต่อไปก็คือ ความขุ่นเคืองใจความไม่พอใจ หรือว่าความเห็นผู้อื่นดีกว่าเราไม่ได้ ตอนนี้เราจะทำไงให้มารไม่เห็นเรา ก็นี่แหละอาศัยการบำเพ็ญ สมถวิปัสสนาเนี่ยมารจะไม่เห็นเรา มารจะเห็นเราก็เพราะเรามีความโลภ มารจะเห็นเราก็เพราะว่าเรามี ความโกรธ มารจะเห็นเราก็เพราะว่าเรามีความ ด้อยสติปัญญา ถ้าเราไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลง ไม่มีตัณหา หรือว่ามีแต่เบาบาง อุปาทานทั้งหลาย เบาบางก็ ทำให้มารนี่มองไม่เห็นเรา ทุกอย่างล้วนแล้วเป็นการเปรียบเทียบ ผู้มีปัญญาก็จะเห็น ความเป็นจริงอย่างถ่องแท้ สำหรับปุถุชนคนทั่วไปก็ต้องอธิบายไปเป็นแบบปุคลาธิฐาน เพื่อให้เกิดความยำเกรงเกิดความเกรงกลัว ในการประพฤติ ประพฤติชั่วประพฤติบาป